เออ เอ๋ว่าไงนะ ครับกระทันหันไปเหรอคะ เออ ไม่ใช่งั้นหรอกครับ เอ๋ฉันส่งข้อความไปให้กับท่านผู้พิพากษาเพื่อขอให้โมลี่กลายเป็นสมาชิกของเพค่ะ แล้วจากนั้นฉันก็ได้รับข้อความตอบกลับมาว่าให้มาหาเราไปหาค่ะ อย่างที่รู้กันดีว่ากฎหมาย หรือบรรทัดฐานสำหรับมนุษย์ยังมีไม่มากนัก เพราะงั้นฉันคิดว่าเขาคงต้องการเห็นด้วยตาตัวเองค่ะ ถึงฉันยังไม่ได้ยินเรื่องราวจากซาร่าเลยก็ตามแต่ว่าฉันว่าพวกเขาต้องเห็นชอบแน่นอนค่ะ เพราะเขาแนะนำให้ทำแบบนี้เสมอเลย หือ เมื่อไหร่โมลิได้กลายเป็นสมาชิกของเพ การกระทำเช่นนั้นในนครจะถึงเป็นการคุกคามเพโดยตรง เช่นนั้นแล้วฉันก็จะสามารถดูแลความปลอดภัยของคุณไรเดอร์ได้อย่างเด็ดขาดด้วย นี่ เดี๋ยวก่อน คุณรู้มานานแค่ไหนแล้ว ตั้งแต่แรกเลยค่ะ แต่ก็ยังยอมให้คนมีหมายจับอย่างผมเข้าบ้านเนี้ยนะครับ คนที่ยังมีหมายจับติดหัวอย่างผม อ๋ออ๋อเพราะโมลีเขาร้องไห้นะคะ แถมดูเหมือนโมลีเขาจะพึ่งพาคุณมากๆด้วย แล้วถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ ฉันคงคิดว่าจัดการคุณได้ ไม่ยากเย็นหรอกค่ะ อ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ก็ใช้หลุมดำได้นี่นะ แล้วคุณไรเดอร์ก็เคยเล่ามา ก่อนหน้านี้ใช่ไหมล่ะคะ ว่าคุณเจอโมลิยังไง เพราะงั้นฉันเลย พอเข้าใจเหตุผลว่าทำไมคุณถึงโดนหมายจับค่ะ การแอบจัดการเขาคนนั้นไม่ใช่เรื่องยากเย็นเลยค่ะ แต่หมายจับของคุณไรเดอร์ก็ไม่หายไปอยู่ดี อืม จริงด้วยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นชีวิตที่ไม่เร้าใจ เท่าการเดินทางของคุณ แต่ฉันอยากให้คุณไรเดอร์อยู่กับเราค่ะ ลองเก็บไปคิดดูแบบจริงๆจังๆดูดีไหมคะ เออ ครับ ตายแล้ว ทำไมถึงมานอนตรงนี้ล่ะ เออ มีอะไร ทำไมคุณถึงทำสีหน้าแบบนั้นล่ะ ยังไง มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอครับ ไม่มี ดูเรียบร้อยมากเลย ความประทับใจแรกคือสิ่งสำคัญนะคะ ฉันก็เลยทุ่มเทสุดๆเลยค่ะ หน้าจอพร้อมแล้วค่ะ มันไม่ต้องประมาทนะ คุณต่างหากต้องทำใจร่มๆไว้นะ คุณชายไม่ได้ไปที่แห่งนั้นมานานแล้วใช่ไหมคะ โมลิ นี่เดี๋ยวฉันดูแลกระเป๋าให้เอง ไหนสิ ฉันไปกับนายด้วยไม่ได้ แต่ฉันจะอยู่เคียงข้างนายไว้เสมอนะ เข้าใจไหม สัน สัน เอ๊ะ โมลิถ้าลำบากใจก็เลื่อนไปก่อนได้นะ แน่ใจนะว่าไม่เป็นอะไร ฉันขอเข้าไปทักทายพวกเขาก่อนนะคะ พวกคุณสองคนรอตรงนี้ แล้วทำตามพวกเราฝึกไว้นะ เข้าใจนะคะ ตึบตึบ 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 วิเลียแห่งเพ นั่นเหรอ ผู้พิพากษา โมลิ มองคุณวิเลียเอาไว้และ เดินไปข้างหน้านะ อืม เอ๊ะ ในที่สุดการเล่นเงาทุกสุดสัปดาห์ก็เห็นผลสักที น่ารัก ตึบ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  เอ๊ะ ฮะ มาเล่นสควิดเกมกับอ้ายบอน้อง ได้เวลาเกมแกะขนมหวาน ยินดีด้วยนะโมลี ได้ล่ม นี่ไง ขนมข้าจะให้นะ ขนมลุงนมลุงนมลุง กินนมลุงไม่จุกนมลุงนมลุงแซ่บๆ ไม่ กลางโล่มไม่เอา นมนมลุงลุงแซ่บๆลูกนมลุงแซ่บๆไม่กินกันต่อ ติดตามตอนต่อไป